สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC วันนี้เราอยู่ที่เขื่อนนะคะ ยัง ยัง เออ เดี๋ยวพ่ออู๊ดไปหว่านแหนะคะ ไปจะไหนพี่ทั้งพี่นะหุ้ม อุ้ย ข่อยฮ้อน มานี่ก็ได้นี่ มองนี่ คือบ่ คือแล้ว เอ้ย พี่น้องเอ้ย คือแล้ว คือแล้ว น้ำตกติ ปลามาเล่นน้ำ
ปลามาเล่นน้ำ
คือแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มดังเลย เต็มแหเลย หว่านง่ายติ
ง่าย
เอ้ย คักแต่ว่า
ห่วงไหม
นี่ มันก็คือเนาะ
เอา ถ้าจับข้างล่าง ไปเครื่อง
เออ ข่อยสิจับได้ติเนาะ
คือ ต้ม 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 ต้ม
เออ เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้อง
เอามา เอามา ถุงมา
คือแล้ว คือแล้ว เอา
ถุงมาตรงกันทางใต้เลย
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
นี่นะคะ
น้ำล้น น้ำล้น
ฝายน้ำล้น โอ้ย บาทแรกเด้อค่ะนี่ ฝุ่นไปหว่านมาแล้ว บ่ทันได้พุ่นเลย มานี่เหมาะแล้ว คือแล้ว มาถึงทางแล้ว น้ำเลิกบ่
บ่ ก็ดีๆ เลย
บาทแรกนะคะ พี่น้อง โอ้ย ขยะก็บ่ค่อยมีเนาะ
มีสะอาด
สะอาด ลุ้นด้วยกันนะคะ โอ้ คือแล้ว แล้ว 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 โอ้ย ก็จะเอาท่านติเนาะ
โอ้ย
นั่นก็ค่อยเนาะ เอ้า
จับปลาบ่ได้
จับปลาบ่ได้จังได๋ <laughs> หม่องนี้แหละมันห่ม ทั้งผุ่นมันฮ้อน โอ้ย คือละพี่น้อง ย่างหาอ้อมจนว่าหม่องใดสิเป็นตาหว่าน ฮู้หม่องแล้ว
มานี่แล้ว
เห็นพ่อใหญ่เราใส่หม่องอยู่ทางเทิง คือสิถืกอยู่
อุ้ย จับแม่
โอ้ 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 โอ้
ตีลังกาลงน้ำ
พี่น้องเอ้ย เป็นน้ำเนาะ ข้อยก็ย้านตกน้ำ ก็ตรงบริเวณที่เคยมาหานะคะ แต่หม่องนี้เป็นทางออกน้ำค่ะ นี่ นี่ก็ทางออกน้ำตัวก็ถืกต้องตัวเนาะ ทางออกทางเข้าน้ำ หม่องเพิ่นปล่อยน้ำ
ปล่อยน้ำ เขื่อน เขื่อน
เขื่อน เขื่อนน้อย
ฝาย ฝาย
เขื่อนฝายติ กักเก็บเนาะ แก้มลิงเพิ่นว่า โห บาทแรกนะคะพี่น้อง พอได้กินอยู่ หุ่นสองสามเทื่อยัง โอ้ เจ้าหว่านสองเทื่อยังบ่ได้ทอดเทื่อเดียวนี่ กำลังมา
เอา แช่ไว้ แช่ไว้
รุ่นใหม่อีกเลย สิคือบ่บาดนี่
ต้มเลยฮะ
น้ำลึกบ่
เก่งบ่
ฮะ
เก่งบ่
เคียงนั้น
เอาลงมา
ข่อยสิไปได้น้ำติ ข่อยสิบ่เปียกติเจ้า เอ้า โอ้ย มื่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้ดอก ไปแล้วพ่ออุ่น เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ พู้นทางพุ้น เอาหม่องนี้คือบ่ไหล หม่องนี้น้ำคือบ่ไหล ดูนะคะพี่น้อง คือบ่ บาทสอง ลุ้นด้วยกันนะคะ น้ำบ่เลิกค่ะ ติดหยัง เหล็ก เป็นทางเพิ่นปล่อยน้ำค่ะ น้ำก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะ บ่เลิกดอกค่ะ บ่พอเคียงเอว แม่นบ่ล่ะ บ่พอเคียงเอว ข่อยคือจั่งเลิกไปเรื่อย นี่พี่น้อง เป็นทางที่เขาปล่อยน้ำเนาะค่ะ น้ำตก โอ้ หว่าน บาดนี้สิคือบ่พี่น้อง ลุ้นด้วยกันนะคะ เพียงงามขาค่ะพี่น้อง <laughs> แม่ขายคนเตี้ยเนาะ บ่อนนำมือบ่
โอ้ บ่ถืก
บาดนี้บ่ถืก
บ่ถืก
บ่หมาน
เข้าไปไกลโพด
ฮะ
ต้องหว่านหม่องนั้น
หว่านทางหน้าติ
ต้องหว่านหม่อง
เอ้า
หว่านหม่องน้ำไหล
ต้องหว่านหม่องน้ำไหล แต่จักตัว
อันนั้นหลายโพด มันเกาะ
มันเกาะปลาออก
เอา เดี๋ยวรอเอาใหม่
รอใหม่ มาแล้วนะคะ เออ พอได้ตื่มกันอยู่ บาดนี้ถืกกว่าวังหันอยู่
วานทางนี้
วานทางหน้านี่ ปลาไปเล่นน้ำ
วานอะไรกินมันถึง โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่
พอได้กินอยู่พี่น้อง
ตัวใหญ่ๆ อยู่ เดี๋ยวข้ามเราเด้อ
ปิ้งติ
ปิ้งก็แซ่บ
ตัวใหญ่ปิ้งฮ้อนๆ เนาะ ปิ้งตำแจ่วกิน
เจ้า โอ้โห ให้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็พอดี
ข้าวเหนียวเหลือบ่บุไปจกไปนี่ เหลืออาจจะบ่หลาย
แจ่ว แซ่บ
ๆ เฮ็ดแจ่วกินพี่น้อง นี่ ว่าแต่สิบ่ได้กิน หว่านบาดแรกบ่ถืกเนาะ บาดที่สองก็บ่ถืก มาหม่องใหม่เบิ่ง ไคแน่ บาดแรกก็คือ
มันบ่เหลือ สดๆ สดๆ
ปลาสดๆ นะคะ ดิ้นบัวๆ อยู่พี่น้อง
เมื่อวานนี่มันจะได้ มันหิน หินต้องอยู่หินแล้วเนี่ย
โอ้โห ได้หลาย ตัวใหญ่แท้
ปลาสูตร ปลาสูตร
ฮะ ได้ปลาสูตรตัวบักใหญ่เลย โอ้ ปลาตัวใหญ่ แซ่บๆ พ่อใหญ่อูดได้ปลาตัวบักใหญ่ เออ เออ จับว่า ข่อยจับบ่ได้ ไปแล้ว เอาข้าเว้ากับน้องอ้ายอยู่ สบายดี
สบายดีบ่
สบายดีบ่ นั่น ไปแล้ววะ เอาซ้ำนี่เด้อ แบตแม่สิหมด หายละ
เฮ้ยบ้านถึงบ่
วันใส่อีก
เอาทำนี่ล่ะวะกลับบ้านเนาะ
ฮะพวกกินละติ อันเดฟังทั้งผุดจะไปบ้านละติลอกนั่นบ่ทันได้เข้าไปบ้าน
เข้าไปบ้านนี่
บางหนึ่งนะ เอ๊ะก็เห็นเจ้าออกมาแต่ปองกลาง
แต่ย่างเขาไปมุมพูนเลยมันมีสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม
ได้กินแล้วพ่อได้กินแล้วพี่น้องพ่ออูดเพิ่นว่ากลับบ้านบ่เอาพ่อกิน
พอกินครับ
บ่หลาย
บ่ได้ไปขาย บ่ได้ไปหาไปขายหากิน
โอ้ดินสวดๆเลยพี่น้อง
ที่คำเอาจะเที่ยวไปหน้าฝาย
ไปหน้าไฟ อีกจักบาทก็เมื่อแล้ว
เที่ยวนึงพ่อ นี่เมื่อวานนี่เนาะ
พอได้กินก็กลับติ
เราคิดว่าอยากเอามาเลย
เออปลาตัวใหญ่เต้นสวด
คิดว่าอยากเอามาวางเลย โอ้ย เวิร์ด เอา ว่ายังสิเน่าไหม
หืม
ว่าเดี๋ยวมันสิเน่า
ย่านเน่า
มันสิบ่แซ่บบ่สด
ย่านปลาเน่าเพิ่นว่าโอ้ยดินสวดๆอยู่ยังสิย่านเน่า
มันสิบ่สด
ไปเอาก็ไปเบิ่งพูดบ้านอีกทางหน้า มาแล้วพี่น้อง นี่นะคะ หน้าฝาย หน้าเขื่อน พูดเพิ่นว่าเพิ่นสิลงไปบ้านทางใต้ โอ้ขอยย่านไหมว่ะ หินนะคะ หินเพิ่นมากันดินไหล อีกจักบาทก็สิเมื่อแล้วค่ะพี่น้อง คำ เอา <laughs> เออ ปลายังไปอยู่ทางเทิง ตาได้ปนบ่ ตาคือบ่ล่ะพ่อใหญ่อูดเอ้ย รอลุ้นด้วยกันนะคะ โอ้ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะคุณ คือท้องฟ้าล่มพี่น้อง เป็นคลื่นเป็นคลื่นเนี่ย น้ำก็บ่ทันหลายปานใดเนาะค่ะ แม่ไข่นึกว่าแต่ลงไปก็สิเป็นมูล แต่ว่าก็อีกไกลอยู่ค่ะ กว่าสิโอซี่ อันนี้อีกไกลกว่าสิถึงอยู่ค่ะ นะ บ่ถึก ก็คือ นั่น สู้ข้างล่างบ่ได้อะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ปลาก็ได้พอได้กินอยู่ค่ะนี่ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ